สวัสดีครับผมฟุก FuLuKu นะครับ คลิปนี้อยู่การเปิดกล่องของ realgrade Evangelion Unit ศูนย์แปด Alpha นะครับ ซึ่งกล่องนี้นะครับลิขสิทธิ์แท้จาก Bandai นะครับ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ สำหรับ eva ศูนย์แปด Alpha เนี่ยก็จะออกมาเซตเดียวนะครับ เหมือนกับ ศูนย์สอง นะครับ ก็คือไม่มี ดี เอ็กซ์ set เหมือนกับ ศูนย์หนึ่ง กับ ศูนย์ศูนย์ นะครับ จะออกมาแค่เซตเดียวก็คือเป็นตัวธรรมดาเลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นด้านข้างกล่องนะครับ ก็จะมันบอกว่าเออ มีอาวุธอะไรบ้างลูกเล่นยังไงบ้างนะครับผม แล้วก็ บอกรายละเอียดต่างๆครับ ก็มีสติกเกอร์นะครับ เป็นแบบฟอยล์ นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นด้านด้านข้างกล่องอีกด้านหนึ่ง ด้านนี้ก็จะบอกเป็นท่า action ต่างๆนะครับ ที่ตัวหุ่น จะพอทำได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเปิดกล่องกันเลยนะครับ ในกล่องนะครับก็จะมีแผงทั้งหมดนะครับ หนึ่ง สอง นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น สติกเกอร์ฟอยล์นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ แล้วก็มีสาย เคเบิลมาให้นะครับ ห้า หก เจ็ด นะครับ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด นะครับ สิบแปด สิบเก้า นะครับผม ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะครับ แล้วก็ข้างในที่เหลือก็จะเป็นคู่มือนะครับผม สำหรับคู่มือนะครับก็จะมี ความหนาเนี่ยก็ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ก็หนาพอสมควรเลย นะครับ เปิดมาหน้าแรกก็จะจะเป็นแบบ แผงต่างๆนะครับ เป็น part list นะครับ ว่ามีกี่แผงนะครับผม แล้วก็คู่มือการประกอบนะครับ ก็น่าจะคล้ายๆกับ Evangelion ตัวผ่านๆมานะครับ เพราะว่าดีไซน์ของ Evangelion เนี่ยมันก็คล้ายๆกันนะครับ จะต่างกันแค่ส่วนหัวแล้วก็ส่วน เอ่อเกราะนิดนึงนะครับ ไม่ได้ต่างกันเยอะมากเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีทั้งภาษาญี่ปุ่นแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับ ดังนั้นคงประกอบไม่ยากสักเท่าไหร่ นะครับ ใครที่เคยประกอบ Evangelion แล้วน่าจะชินนะครับ เพราะว่าการประกอบมันก็เหมือนเดิมทุกตัวนะครับ ไม่ได้ยากอะไรมาก เพียงแต่ว่า ด้วยสเกลของ RG Real Grade เนี่ยมันต้องระวังกันนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นแผงตัว U นะครับ เป็นสีชมพูแล้วก็สีม่วง เป็นแบบ multicolor นะครับ ก็สีชมพูเนี่ยมันจะเป็นสี เอกลักษณ์เลยของ eva ศูนย์แปด นะครับ ซึ่งสีเนี่ยเขาทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ เรียบเนียน ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะครับ อันนี้กล้องผมอาจจะไม่ชัดสักเท่าไหร่นะครับ กล้องมันราคาไม่ได้แพงอะไรมาก นะครับ แต่แผงสีที่เขาทำมาเนี่ยถือว่าโอเคเลย นะครับ ไม่ได้มีรอยสีหรือรอยขึ้นฝ้าอะไรมากมาย นะครับผม ต่อไปเป็นเป็นแผงตัว E นะครับ เป็นแผงสีขาวนะครับ อันนี้ก็ปกตินะครับ เรียบเนียนไม่ได้มีปัญหาอะไรครับผม อันนี้เป็นแผงตัว K นะครับ เป็นพลาสติกสีเงินนะครับ ออกแนวเมทัลหน่อยนะครับ ก็เรียบเนียนดีครับ มีจะมีตอนสองศูนย์สองหรือศูนย์ศูนย์ผมไม่มั่นใจครับ ตรงชิ้นส่วนเนี้ยนะครับของผมมันขึ้นฝ้าจากแผงเลยนะครับ จากโรงงานเลยนะครับ อันนี้ผมก็เลยต้องมาตรวจกันนิดนึงว่าเออมันขึ้นฝ้าเหมือนของ ศูนย์สองไหมแต่อันนี้ก็ไม่ขึ้นนะครับ ปกติดีนะครับผม ต่อไปเป็นแผง V นะครับ เป็นสีออกเทาๆเข้มหน่อย เทาผสมดำนะครับ เป็นแผงของปืน sniper ของ ศูนย์แปด เขานะครับ ก็ทำมาได้ดีเลยครับ ไม่ได้มีรอยอะไรมากนะครับ แต่อาจจะมีนิดนึงนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับขีดๆตรงนี้นะครับ ในกล้องอาจจะไม่เห็นนะครับ เพราะกล้องมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ มีรอยขึ้นนิดหน่อยนะครับ นอกนั้นก็ดูปกติดีนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผม ต่อไปเป็นแผงตัว C นะครับ ก็เป็นสีดำนะครับ แต่ไม่ถึงกับดำสนิทครับ เป็นดำปนเทานิดหน่อยนะครับ ก็จะเป็นแบบชิ้นส่วนโครงในของ Evangelion นะครับ อันนี้ก็ไม่เจอฝ้าอะไรครับ ก็ทำออกมาได้ปกตินะครับผม อันนี้เป็นแผง ดับเบิลยู สอง นะครับ เป็นแผงพลาสติกใสนะครับ อันนี้มันโดนไฟมันสีมันเลยอ่อนกว่านะครับ ปกติ แต่ว่าจริงสีจริงๆเนี่ยก็เป็นสีเขียวเขียวจริงๆเลยนะครับ ก็มีมาชิ้นเดียวครับ เป็นสีเขียวเป็นส่วนของลูกตานะครับของ ศูนย์แปด นะครับ ถือว่าทำมาได้ดีเลยนะครับ ด้วยความที่Bandaiเนี่ยเขาทำชิ้นส่วนพลาสติกใสออกมาได้ดีอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นไม่ต้องกังวลเหมือนค่ายจีนบางค่ายนะครับ ที่เขาทำแบบพลาสติกใสยังมายังไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะครับผม ต่อไปเป็นแผง L นะครับ เป็นแผงพลาสติกใสสีแดงนะครับ ก็จะเป็นส่วนของคอด้านในนะครับ อันนี้นะครับ แล้วก็พวกลูกตาแล้วก็จุดจุดเกราะต่างๆ อันนี้ผมไม่มั่นใจว่าเป็นส่วนไหนนะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้โอเคเลยครับ ดูใสปกตินะครับ ไม่ได้มีรอยฝ้าหรือรอยอะไรเลยนะครับผมสำหรับคลิปการเปิดกล่อง realgrade evangelion Unit ศูนย์แปด alpha นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปนะครับ ที่เป็นการ review ตัวหุ่นจริงๆครับนะครับ ว่าก็จะดูว่าเออมีจุดหลวมจุดขยับอะไรต่างจาก RG Evangelion ที่ผ่านมาหรือเปล่าครับ ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ